รู้ไหมครับว่าโปรตีนเนี่ยสำคัญกับร่างกายของเรานะครับ เพราะเขาจะไปซ่อมแซมดูแลร่างกายของเราได้นะครับเนี่ยจะมาให้ข้อมูลผักที่ให้โปรตีนสูงเนี่ย4ชนิดด้วยกันนะครับ1บรอกโคลีครับบรอกโคลี100 กรัมจะให้โปรตีนสูงถึง 3.2 กรัมนะครับ2หน่อไม้ฝรั่งนะครับหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย100 กรัมเขาจะให้โปรตีนที่ 2.4 กรัม3นะครับผักโขมเนี่ย100 กรัมเขาจะให้โปรตีนสูงรองจากบรอกโคลีนะครับก็คือให้โปรตีนอยู่ที่ 2.9 กรัม และ4นะครับผักคะน้าเนี่ยนะครับ100 กรัมจะให้โปรตีนอยู่ที่ 2.7 กรัมนะครับตัวผักคะน้านะแต่ทีเนี้ยรู้ไหมครับว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่แต่ละวัยเนี่ยต้องการโปรตีนไม่เท่ากันด้วยนะครับเด็กเนี่ยอีกแบบหนึ่งผู้ใหญ่อีกแบบหนึ่งคนสูงอายุขึ้นมาอีกก็อีกแบบหนึ่งนะครับแต่ผมจะพูดโดยรวมนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการโปรตีนเนี่ยต่อสัดส่วนเทียบกับน้ำหนักนะครับน้ำหนักของตัวเรานะครับสมมติว่าน้ำหนักเรา1กิโลกรัมนะครับโปรตีนที่จะต้องได้รับเนี่ยก็คือ1กรัมนะครับถ้าเราหนัก60กิโลกรัมโปรตีนจะต้องทานให้ได้60กรัมนะครับดังนั้นถ้าเรากินผักอย่างเดียวเหมือนที่พูดตะกี้ครับโหต้องกินเยอะมากนะถึงจะเพียงพอกับที่ร่างกายเราต้องการนะครับถ้าใครอยากรู้สาระดีๆก็ติดตามได้นะกดติดตามกดเป็นเพื่อนกันกดใจกดแชร์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงสาระดีๆแบบนี้ให้เรื่อยๆนะครับ